นี่อันนี้ก็ตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งอันหลายคนจะเอิ้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าตัวนี้คือใหญ่เห็นเลยเนาะ
ได้ตัวใหญ่
ก็คือดีใจ
ก็ได้อีกแล้วจ้าทุกคนเบิ้ลเบิ้ล
สวยงามมาก
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเบซอซี Channel อย่างซิงเคยเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้ซอกะจะมาเข้าป่าเนาะทุกคน เข้าป่ามื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดอัน จะมากับดาโตโนตเนาะและเฮาก็จะเอาอุปกรณ์ที่เฮ็ดด้วยอันพ่อเฒ่าเนาะซึ่งและก็มีอุปกรณ์ที่จะใส่ในมื้อนี้ก็จะมีอันโตแม่เมาตัวนี้เนาะทุกคนเอออุ้ยบินแล้ว แม่เมาอันนี้เนาะบินแล้ว แล้วก็จะมีลอกลอกอันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นลอกที่เฮ็ดด้วยพ่อเฒ่าเพิ่นนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้ซอก็จะมากับอ้ายเนาะไปก่อนแล้ว คือมื้อนี้ซอก็จะขอบอกให้ทุกคนเด้อว่าจะบ่ได้เว้าเสียเนาะเพราะว่าเนื้อจะว่าอันตัวนกมันได้ยินก็มันจะบินหนีเนาะทุกคนก็เลยจะบ่เว้าเลยเนาะทุกคน จะขอเว้าแต่น้อยหนึ่งเนาะซึ่งตอนนี้เฮาก็ได้อันทรายลอดแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งบ่ฮู้ว่าจะได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวก็จะไปลุ้นนำกันเลยว่าจะได้บ่เนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นแรกของสอนนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นซอกะหากะเคยมาเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ คือซองนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมีแต่เอาลอกอันนี้ไปแบบยังยังยังกับเขาประมาณซื่อๆเนาะคือเส้นทางมันก็บ่มีเลยทุกคนมันค่อนข้างลำบากน้อยหนึ่งเนาะในการย่าง นี่อันนี้ก็จะเป็นไอ้เพิ่นที่กำลัง กับดักอยู่ กะวิธีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งเป็นอย่างเฮาจือสายลอกกับดักอยู่ บอดน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมายความว่า เวลาตัวนกมากินน้ำเนาะ ต้อง เพราะว่า ต้องแลประมาณนี้ยามออดแดประมาณนี้เนาะตัวนกมันจะมัก บินลงมาอยู่บอดน้ำเนาะ เลยเราต้อง ตามไว้อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้วยน้อยๆ นี่ในกลางเกียม ก็จะ มี จะเฮ็ดเป็นนั่นเนาะแต่ซองก็คือ บ่เคยเฮ็ดเนาะเลยบ่รู้ นี่อันนี้ก็ตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้ว คือเราต้องกับดักไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนจนกว่ามัน ลอกอันนี้จะหมดเนาะ เราก็จะเฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชีวิตวิถีชีวิตของคน บนดอยนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น อยู่ง่ายเรียบง่ายเนาะหากินตาม ภูตามห้วยประมาณนี้เนาะ อืม มายำอะไร ใบตองอันนี้ก็จะเป็นอันใบที่เราจะห่อข้าวต้ม หรือว่า จะเฮ็ดข้าวแอเกลือหรือว่าจะเฮ็ด อิหยังก็ได้เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นใบที่ จะห่อข้าวต้ม หรือว่าเฮ็ด อันขนมหวานอิหยังต่างๆนานาเนาะคือสามารถเฮ็ด ได้โดยใบอันนี้เนาะทุกคน ซึ่งมื้อหน้าถ้าซอมีโอกาสก็จะมาเก็บใบตองอันนี้แล้วก็จะ เฮ็ดอันข้าวต้มแบบ ชาวอาข่าเนาะ คือแบบ ซอก็จะมาเฮ็ดคลิปแบบ คนอาข่าเขาจะมาเฮ็ดข้าวต้มกิน คืออยู่กับธรรมชาติมันคือแบบเย็นสบายสุดเนาะ เย็นสบายสุดเลย คือเดี๋ยวนี้ก็คือได้ยินอันเสียงนกเนาะ มันก็อยู่ข้างๆเฮาเนาะ มีอ้อมๆอันนี้ก็จะมีอัน จะมีหนอ หนองไม้ ก็มีต่างๆอีหยังต่างๆนานาหมดเนาะทุกคน แล้วก็จะมีอันกล้วยป่าเนาะ มีกล้วยป่า มีหนองไม้ แล้วก็มีใบตอง อิหยังประมาณนี้เนาะ แต่ จะ บ่เว้าเสียงแรงเนาะ เนาะก็ มาสร้างที่พักผ่อนเนาะทุกคนเนื้อจากที่ไป ไปอันอยู่ลุ่มมาเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คือ ก็รู้สึกว่าอยากเข้าแฮนเนาะก็เลยต้องมาด่านไฟอยู่นี่ก่อนเนาะ จึง จึงมาเฮ็ดแนวกินอยู่นี่นะแล้วก็ แล้วก็จะกินข้าวอยู่กันป่านี้ เนื้อจากที่ฝนตกมาหลายๆมื้อเนาะก็เลย อันมันก็ค่อนข้างยากเนาะในการด่างฟืนของเรา ก็จะปีน <laughs> จะปีนตัวนกตัวหนึ่งเนาะ <laughs> ซึ่งบ่ได้หลายได้แต่สองตัวเนาะเดี๋ยวนี้ ก็ได้ตัวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวใหญ่
เขาก็จะดีเลย
น้อยๆตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ เราก็จะหอของกินจากเพื่อมาเนาะ ใส่กอด ประมาณสามอันเนาะ <laughs> ซึ่งบ่กินหลายก็ได้เนาะทุกคนเพราะว่า เราก็อยู่แบบธรรมชาติหั้นนะ เลยบ่ได้เตรียมของดื่มหรือว่าของกินอิหยังมาหลายเลยเนาะ ซึ่งเราก็เอามาแต่พออิ่มท้องเท่านั้นเองเนาะทุกคน
เพื่อจะได้บ่ได้นกก็เลยหอมมา
คือที่จริงแล้วคนชนเผ่าอาข่าเนาะเวลาเราไปหาปลาหรือว่าไปหาของกินจะไปล่าสัตว์สัตว์หรือว่าไปล่าปลาเนาะประมาณนี้ก็คือจะบ่ควรเอาของกินไปนำเลยทุกคน คือเขาเชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนเนาะว่าจะบ่ควรคันเราเอาของกินหรือว่าจะห่อของกินไปนำก็คือจะบ่ได้จะบ่ได้ตามที่เราคาดหวังนั่นเองเนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคันอันอยู่ในกันป่าเนาะอยู่ในป่าเด้อก็คือชิลๆแฮงเลย มันก็เย็นเย็นสบายสุด คือได้แต่ตัวเดียว
ในซอกของอยู่
สามมือเนาะ
เย็น
เย็นสุดเลยแต่อืมอืม
หลังจากที่กินข้าวแล้วเราสองคนก็ไปลุ้นนำกันเลยว่ากับดักที่เราตั้งไว้ในตอนเช้านี้เนาะทุกคนมันก็ได้บ่ประมาณนี้เนาะ
คืออยู่นี่ก็มันได้ตัวหนึงแล้วนะทุกคนก็เบิ่งเบิ่งอืมใส่ถุงเลยวันนี้นะใส่ถุง <laughs> กับเปียเปียไม้เนาะก็ใส่แม่เมาคือเก่าแล้วก็ตานไว้อีกคือเก่าเนาะอุ้ยทุกคนอยู่นี่ก็คือได้เลยทุกคน อันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่า อันคนชาวบ้านเขาจะเอิ้นว่าอันโฮเชเบอร์เนาะทุกคน ซึ่งภาษาอาคาจะเอิ้นว่าโฮเฮหรือว่าอันโฮเชนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งอันหลายคนจะเอิ้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าตัวนี้คือใหญ่เห็นเลยเนาะ
ได้ตัวใหญ่
ก็คือดีใจหลายเนาะโอ้ย
โอเค
ก็ได้อีโตแล้วเนาะ
ออกยากนี่
สัจีก็อย่าสัจีก็คืออย่าล่ะ สัจีก็คืออย่า สีของมันคือแบบแซ่บหลายมันจะออกเป็นรสชาติคือแบบหวานๆเนาะ คือสีสันของมันก็คืองามหลายเลยทุกคนมันจะออกเป็นสีเขียวๆแล้วก็ สีดำสีขาว
อือหือ
คือมันจะออกเอาออกยากเนาะเนื่องจากว่ามันก็เป็นตัวใหญ่เนาะ ซึ่งกับดักอันนี้ก็คือ มันจะน้อยก็เลยมันจะออกยาก
อันนี้ก็ได้แล้ว
อันนี้ก็ได้เนาะ อยู่นี่ก็ได้คือกันจ้า
พอน่าอย่ายุ่ง
ก็ได้อีกแล้วจ้าทุกคนเบิ้ลเบิ้ล อืม คืออยู่นี่ก็คือได้ตัวหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ก็ได้อยู่แต่ว่า
จะกลับ
ตอนนี้ก็คือตะเวนตกดินแล้วทุกคนเลยต้องได้กลับเฮือเนาะ อันนี้ก็จะเก็บกลับไปเลย นะคะ อันนี้มันตุ๊กตาเนาะ มันตุ๊กตา
คุณน้าเลยคุณน้า คุณน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลยเสือเนี่ย ตอนนี้ก็คือเฮาสองคนเนาะก็ได้เก็บ รอบไว้ที่เฮียบห้อยหมดแล้วเนาะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็คือเฮาสองคนก็จะกลับไปเฮือเนาะเนื่องจากว่าตะเวนนี้สิสิตกดินแล้วแล้วก็ มันก็คือฮอดเวลาที่จะกลับไปแล้วเนาะทุกคน <laughs> ก็มื้อนี้ก็ได้น้อยนึงเนาะซึ่งมันก็บ่หลายแล้วก็บ่น้อยเนาะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ซอก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคน ก็จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซอเด้อ
บ๊ายบาย